ท่านครับบทบาทของประกันสังคมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมบอกเลยครับประกันสังคมเนี่ยต้องเป็นกองทุนที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องผู้ใช้แรงงานในยามวิกฤตโควิดประกันสังคมรวมสรรพกำลังทั้งหมดทั้งเม็ดเงินทั้งกำลังของข้าราชการทั้งหมด ในการช่วยแก้ปัญหาประคับประคองการเลิกจ้างในบางครั้งกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันก็เป็นกองทุนที่มาจากนายจ้างลูกจ้างรัฐบาลส่วนหนึ่ง รัฐบาลส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมปีละประมาณ 49,000 ล้านเข้ามาในกองทุนประกันสังคมช่วยในฝั่งรัฐบาลนายจ้างสมทบ 5% ให้กับลูกจ้างลูกจ้างส่ง 5% รัฐบาลส่ง 2.75
แล้วสถานะกองทุนประกันสังคมตอนนี้เป็นยังไงครับท่าน
การแก้ปัญหาโควิดของกระทรวงแรงงานที่ดูแลคนทั้งระบบมาตรา 33 39 40 เนี่ยตั้งแต่เยียวยา 29 จังหวัดคนละ 10,000 บาทเนี่ยใช้เงินกู้ของรัฐบาลนะครับไม่ได้ใช้เงินกองทุนประกันสังคมกองทุนประกันสังคมถึงแข็งแกร่งแล้วก็ยังดูแลพี่น้องผู้ประกันตนได้ในส่วนนี้
ท่านครับแล้วเรื่องธนาคารแรงงานตอนนี้เป็นยังไงครับท่าน
ธนาคารแรงงานเนี่ยมันก็จะล้อกับพรบ3ขอที่ผมผ่านครม.ไปแล้วเข้าสู่กฤษฎีกาและจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรผมจะทำทุกอย่างให้ทันในยุคที่ผมเป็นอยู่เหลือระยะเวลาที่เหลือทุกอย่างต้องเข้าไปจ่อในสภาและจะใช้วิธีการไปคุยในการเลื่อนขึ้นมาได้ไหม
แล้วถ้าเลื่อนไม่ได้ล่ะครับ
ถ้าเลื่อนไม่ได้รัฐบาลครั้งหน้าจะเป็นผมเป็นหรือจะใครเป็นแล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมก็ช่วยหยิบขึ้นมาพิจารณาแล้วกันในกฎหมายที่มีความสำคัญเช่นพรบ3ขอกองทุนแรงงานนอกระบบแท็กซี่หาบเร่แผงลอยมอเตอร์ไซค์จ้างหลายๆอาชีพที่ไม่อยู่ในระบบการสังคมเขาจะต้องมีแหล่งพึ่งพาพึ่งพิงในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับท่าน
รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ผ่านครม.ในกองทุนแรงงานระบบให้ผมแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกฤษฎีกาทั้งนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทำงานได้ปีหนึ่งแล้วจบนะครับมันต้องทำประชาวิจารณ์กฎหมายมันต้องตั้งคณะพิจารณาแล้วก็ต้องมีการกฤษฎีกาออกกฎหมายลูกทุกอย่างเนี่ยผมอยู่2 ปีเนี่ยทำตั้งแต่วันที่เหยียบเข้ามาในกระทรวงแรงงาน
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากไปถึงพี่น้องแรงงานทุกคนครับ
ผมนายสุชาติชมกลิ่นคือปลาเป็นว่ายทวนน้ำผมไม่ใช่ปลาตายว่ายตามกระแสลอยไปตามน้ำอย่างเดียวไม่ใช่ผมเป็นคนที่ต้องสู้กับปัญหาถ้าผมไม่มีพลังความเข้มแข็งหรือไม่มีเพื่อนๆทีมงานทั้งหมดผมก็ทำไม่ได้ปัญหาที่อยู่เราต้องวิ่งสวนมันขึ้นไปให้มันแก้ปัญหาให้ได้นะครับ